สวัสดีค่ะ เจอกันตอนเที่ยงของทุกวันนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยนะคะ เวลาลงคลิปใหม่ๆตอนเที่ยงเนี่ยเราจะได้มาเจอกัน อีกช่องทางหนึ่งนะคะทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำหมูแดงนะคะ แต่หมูแดงสูตรนี้จะเป็นสูตรกวางตุ้ง ถ้าใครติดตามอ๋อยมาตลอดเนี่ย ก่อนหน้านี้อ๋อยลงสูตรหมูแดงของฮ่องกงไปนะคะ แต่วันนี้จะเป็นสูตรกวางตุ้ง ก็หมูแดงสูตรฮ่องกงเนี่ยคุณผู้ชมสามารถไปรีคอลดูได้ ซึ่งอ๋อยลงมาสักพักใหญ่ๆแล้วค่ะ หมูที่ใช้วันนี้เนี่ยอ๋อยจะใช้หมูส่วนสันนอกนะคะ ก็จะใช้ประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อยกรัมนะคะ เครื่องที่เราหมักวันนี้ก็จะมี อันนี้จะเป็นรากผักชีนะคะ ใช้ทั้งหมดสี่ราก กระเทียมไทยแกะเปลือกสิบกลีบ แล้วก็พริกไทยขาวเม็ดนะคะ หนึ่งช้อนชา โขลกรวมกันนะคะ ใส่ลงไปเลย น้ำตาลทรายแดงนะคะ สองช้อนโต๊ะ เกลือค่ะ หนึ่งช้อนชา ผงพะโล้นะคะ สองช้อนชา ซีอิ๊วขาวนะคะ สี่ช้อนโต๊ะค่ะ
ซีอิ๊วดำแบบหวานค่ะ สองช้อนโต๊ะ
น้ำผึ้งค่ะ สองช้อนโต๊ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ คือแบะแซค่ะ ไอตัวแบะแซเนี่ยเออไม่ซีเรียสถ้าคุณผู้ชมไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่เวลาใส่เนี่ยมันจะทำให้หมูแดงของเราเนี่ยขึ้นเงา แล้วก็ให้น้ำซอสของเราเนี่ยมันข้นนะคะ จากนี้เราก็จะมาคลุกแล้วก็นวดหมูกันนะคะ สูตรนี้อ๋อยไม่ใส่สีผสมอาหารนะคะ บางท่านอาจจะใส่เพื่อให้มันเป็นสีแดงสวย แต่ว่าอ๋อยไม่อยากใส่สีนะคะ ก็เป็นจะเป็นสีธรรมชาติไปอย่างนี้ มันอาจจะดูแบบว่าสีอาจจะไม่สวยไม่แดง เป็นหมูแดงที่ไม่แดง <laughs> แต่อาจจะเป็นหมูดำแทน <laughs> จะบอกว่าคลุกไปตอนนี้นี่เครื่องหอมมาก นวดจนมันเข้าเนื้อนะคะนี่ค่ะ แช่ตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ ทิ้งไว้หนึ่งคืนเลยค่ะ หมูแดงอ๋อยก็หมักครบเวลาผ่านไปแล้วนะคะหนึ่งคืน เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยอ๋อยจะนำเอ่อเข้าหม้ออบลมร้อนนะคะ หรือว่าเรียกอย่างนึงคือหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เดี๋ยวเรานำเข้าเลยค่ะ กดไปตามโปรแกรมเขาเลยนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สิบสอง นาที แล้วเดี๋ยวเราค่อยพลิกกลับด้านอีกทีหนึ่งค่ะ น้ำหมูแดงอันนี้คุณผู้ชมอย่าทิ้งนะคะ เก็บไว้ก่อน เผื่อว่าเอาหมูออกมาพลิกเนี่ยเราจะได้ป้ายๆไปนะคะ หมูจะได้ชุ่มชื่น หรือว่าถ้ามันเหลือมากเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาไปเคี่ยวนะคะ ทำเป็นน้ำที่เอาไว้สำหรับจิ้มหมูแดงค่ะ ตอนนี้ครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพลิกกลับด้านหมูแดงนะคะ ทาน้ำหมูแดงไปหน่อยนะคะ ให้หน้าของหมูแดงเราเนี่ยชุ่มชื่นนะคะ ไม่แห้งเกิน วิธีการที่เราจะดูรู้ได้ยังไงว่าหมูแดงเราเนี่ยสุกแล้ว คุณผู้ชมลองใช้มือจิ้มดูนะคะ ถ้ามันกดลงไปบุ๋มๆเยอะๆเงี้ย แสดงว่าข้างในยังไม่สุกมาก ถ้าเกิดว่าเรากดไปแล้วมันแข็งแล้วมันต้านมือเราเนี่ย แสดงว่าข้างในเนี่ยมันสุกแล้วนะคะ ตอนนี้มันยังไม่สุก
เดี๋ยวจะอบเวลาเท่าเดิมเลยนะคะ สิบสอง นาที
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้หมูแดงอ๋อยก็สุกแล้วนะคะ อ๋อยใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยในการอบอุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ สิบสอง นาที สอง รอบนะคะ เพราะว่าเราต้องมีการพลิกหมูแดงนะคะ หมูแดงก็จะสุกอย่างนี้พอดีเลยนะคะ
หลังจากนี้อาจจะนำน้ำที่หมักหมูแดงเนี่ยไปเคี่ยวนะคะ ทำเป็นน้ำจิ้มค่ะ เปิดไฟอ่อนเคี่ยวไปเรื่อยๆเลยนะคะ ซอสหมูแดงอ๋อยข้นแล้วแค่นี้พอเลยค่ะ ปิดไฟเลย
เดี๋ยวเราจะมาหั่นดูนะคะว่าเป็นยังไงกลิ่นหอมมากค่ะตอนนี้
สูตรอาหารโฮมเมดอร่อยๆต้องที่ครัวอ๋อยเองนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยค่ะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ